ฮัลโหลครับเนี่ย
ไม่มีเฟซพี่บุ๊ค
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวอ้วนแชร์
ไอ้
ไอ้โก เติมดิ
เอ๊ะอย่าลืม
ไอ้ม้าอยู่ไหนเนี่ยเฮียเหลียงรอนานแล้วเนี่ย เออแล้วมันอยู่ไหน
เอาไป ก็ยิ่งทำให้มันล้างยากนะ
สวัสดี วันนี้อินิบังจะมาพูดเรื่องที่บังเห็น
เหลียงหน่อยม้าอยู่ไหน
นะ แชร์ไป แชร์บังหน่อย อย่าหัวเราะเพียงแค่พวกมึงเห็นก็ฮากันแล้ว
แชงกรีล่า
แต่งตัวอะไร นี่บังโจ้นี่ไม่ใช่บุ๊กโฟน นะ เดี๋ยวเรามา ทีละที่บังเห็นบังจะมาพูดวันนี้นะ <coughs> อย่าหาอย่าหาอย่าเพิ่งหากันอย่าเพิ่งหากัน เอาปิดเสียงหน่อยเซ่
อะไร
นะ
เริ่มยังไง
เสี่ยโป้แชร์
แชร์ไปแชร์ไป เอาบุหรี่มาให้บังด้วย 5,000ละ บอกไปเลย สิวขึ้นแน่ละ
เยี่ยมไม่น่ามาเล่นแต่แม่เลยคนด่าตั้งเยอะ
สวัสดีครับผมเสียเจ บังมีแต่คนรัก นะอย่าเพิ่งเกลียดกูนะรักกูไว้ก่อน เห็นพวกมึงถามบ่อยๆเมื่อไรโรตีพักเครื่องมา นี่ไง
จำคงใจยัง
ขอไฟเชียงหน่อย
ยังไม่เข้ายังไม่มีนี่
หาไฟไปเลยเดี๋ยวบังหาไฟเลยบังหาไฟให้จันกรุงเลยไอ้เยี่ยมจะมาสู้จันกรุงได้ไงฟันหน้าจันกรุงไม่ได้สร้างมาเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยนะ เปลี่ยนสร้อยคอนี่ไม่ได้เปลี่ยนสร้อยคอเดิมก็ยังอยู่ นี่ไงแต่บังสายพานไม่ได้ นะบังกินหมูบังไม่กินไก่ เอ้ยกูพูดผิดปะวะ <laughs> พูดผิด
คนเข้ามายัง
บังกินไก่บังไม่กินหมู
เสี่ยโป้แชร์ยัง
ได้แล้วสองเฟสเลย
อืม กดว่ากันมา
บังตื่นมาบังตกใจสะดุ้งเลยนะเต็มไปหมดเลยแชทเต็มไปหมดเลย นะบังตอบไม่ทันบังไลฟ์ให้ฟังเลยแล้วกัน บังจะไลฟ์ให้ฟังเลยบังตอบไม่ทันเข้าใจไหม นะ บังตื่นมา6 โมงบังตกใจเลยทักมาถามบังเต็มเลย นะ บังก็ไม่รู้บังจะตอบยังไง100 กว่าแชท100 กว่าข้อความ นะ
ไอ้เหี้ย ดูดิ
เป็นเชียอะไรเสือกหาพ่อมึงเลย นี่บังจะ พูดประเด็นที่บังเห็นนะมี คนหนึ่งออกมาบอกว่าดูดไป2 ที ดูดไป2 ที
ชื่ออะไรชื่ออะไร
นะเน้นน้อยเจ้าปัญญาผมไม่ได้บ้าบอกว่าดูดไป2 ที นะ ปอดมึงใหญ่นะ2 ทีมึงเล่นหลอดแตกเลยนะไอ้สัส บังพยานเยอะนะมึงเถียงกับบังบังมีหลักฐานนะหลอดแตกอ้าว นะแล้วที่มึงบอกมึงมาเอาอะไรกับพี่ชายบังเนี่ย มึงพกมาเองพยานเยอะแยะไปหมดหลักฐานมี นะ มึงบอก มึงออกมาพูดว่าโอ้ยผมดูดไป2 ทีเอง2 ทีพอมึงสิ
แล้วมันบอกว่ากูจ้างมันล้มมวยเงินอยู่ไหนวะ
และเงินจ้างลมมวยเงินอยู่ไหนทุกวันนี้พี่กูขอกูแดกเนี่ย นะ กูถามมึงจริงๆเงินอยู่ไหน ไออีคิว ไอเหี้ย นี่มึงบอกมึงดูไป2 ทีวันนั้นคนเยอะคนอื่นเห็นเยอะเห็นไปหมดกูว่าแล้วทำไมเวลามึงขึ้นต่อยเพลงมึงขึ้นมาผมไม่ได้บ้า
แม่มันบอกว่ามันมาเอายากูอะ
ฮะ
ไอ้ยาอยู่ไหนถาม
โอ้มึงพกมาขนาดนั้นมึงยังแหกเลยซาด นี่ มึงจะเอาลูกที่หลอดมันแตกไหมเอาไหม ฮะ คนอยู่เยอะแยะคนอยู่เยอะแยะมึงบอกมึงดูด2 ทีมึงกดหลอดแตกเลย มึงดูดไม่เอาว้าเลย นะนี่มึงตอบกูว่ามวยไม่ต้องเดินมาแล้วจานกุ้งมานี่สิจานกุ้งมานี่เร็ว จานกุ้งมาเข้ากล้องหน่อยสิ
แต่กูเข้ากล้องเลย
จานกุ้งมาเข้ากล้องหน่อยสิเร็ว นะไอ้ นี่ ไอ้คิวมึงอะมันยังเด็กๆจานกุ้งโชว์ฟันไปโชว์ฟันจานกุ้งยิ้ม นี่สัตว์ฟันหน้าเนี่ยไม่ได้สร้างมาเมื่อวานนะมึงคิดจะเดินเส้นทางเนี้ยมึงดูฟันหน้าไว้ยิ้มจาน <laughs> นี่ฟันอาจารย์กูไม่ได้สร้างมาเมื่อวานผ่านประสบการณ์มาเยอะในช่องปากของเขานะ ของมึงมันเด็กๆนะไอ้เหี้ยยิ้มอีกที ให้โลกได้รู้ว่าเราประสบการณ์แน่น นะ ขายพระตอนไหนอย่าเพิ่งตอนนี้กูเป็นบังกูยังจับพระไม่ได้นะ นี่อีคิว นะมึงอย่าพูดนู่นพูดนี่เยอะแยะมึงบอกมึงดูดสองทีสองทีมึงเล่นหลอดแตกเลยแย่แค่ นะ แล้วมึงมาบอกมาเอานี่ระวังโดนฟ้องด้วยนะอีคิวนะมาบอกเอายงเอายาเฮียอะไรพกไปเองนะ ไปรับเงินคนนู้นคนนี้มามั่วซั่วติดยาไงพอติดยาแล้ว
เล่นการพนัน
เล่นการพนันเรียบร้อยเงินหมดเย็นแม่หาลู่ทางออกไม่ได้กูขออย่างเดียวอย่าโดนละกันอย่าแขวนละกันนะอย่าออกลูกฆ่าตัวตาย นะ ไอ้ซาด บังเห็นบังกล้าพูดมันเป็นความจริงไม่ได้ดูดสองทีนะแล้วมันพกมาอยู่ในมันพกมาเองเลยมันดึงออกมาจากกระเป๋ามันแล้วมันก็ถามบ้านใครนะวันนั้นอะ
กูอุ้ม
บ้านกูอุ้มมันถามกูอุ้มว่ามีห้องไหมเดี๋ยว ขอยืมห้องไอ้นี่หน่อยขอพุ่งตรงกับภาษาชาวบ้านขอยืมห้องเซฟหน่อยนะขอยืมห้องเซฟหน่อยทีนี้บังก็ตกใจเย็ดเนี่ยนักมวยเฮีย
ไม่ให้ยืมห้องไปเสพในห้องน้ำ
มึงเซฟในห้องน้ำด้วยนะรูปที่ถ่ายมันก็อยู่ในห้องน้ำ นะ มึง มาบอกมันทรยศอาชีพตัวเอง
เออ
ไม่ทรยศอาชีพตัวเองนักมวยส้นตีนอะไร แบบนี้ไม่ทรยศอาชีพตัวเอง
รับเงินรับเงินได้ยังไง
นี่มึงหลักสูตรเพาะกายแบบไหนเพาะกายอะไรเย็ดแม่เขามีแดกยาชูกำลังมึงดูสเก็ตไอ้เหี้ย กูก็ยังหาตัวกูเลยเนี่ยกูออกมาทำอย่างเงี้ย นะแต่มันคือเรื่องจริงที่สังคมควรได้รับรู้ นะ ไทยไฟไม่ต่อสัญญากับมึงมึงก็บอกมึงได้ค่าตัวจากไทยไฟเท่านี้เท่านี้เท่านี้เอามาพูด
มึงก็มาขอให้เสี่ยโป้นัด
แล้วมึงก็มาบอกว่ามึงอยากเป็นประเด็นในโซเชียลอย่าทะเลาะกันเอาจัดการกุศลมีหลักฐานหมดชัดเชิดมีหมดนะ ไออีคิว ไอเหี้ย
ถูกป่ะพี่
มึงไม่ต้องแข่งต่อยมวยแล้วมึงมา
มึงไม่ต้องแข่งต่อยมวยแล้วนี่กูท้าเหมือนกันแต่กูมีไม่มีตังค์เป็นล้านกูมี500,000นะ ไอ้พกของที่มึงพกมาวันนั้นอะสเก็ตอะนะมึงพกน้ำแข็งมานะ
เดี๋ยวกูส่งตัวแทนสู้กับมึง
เดี๋ยวกูส่งตัวแทนไปนี่เข้าห้องกูท้าเลยเข้าไปในห้องกันสองคนใครออกมาตาลอยหรือเหวอก่อนหรือรับไม่ได้ขาขาดคนนั้นแพ้นี่กูส่งไปเลยจานกุ้งลงแข่ง นี่ แพ้ให้มันรู้ไปสิว่าฟันหน้าเป็นอย่างนี้แล้วผมยอมพันข้างอาจารย์กุ้ง โอ้มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วมันรอก่อนอย่าไม่เอามาออกในแชทอย่างนี้กู ตัวกูเนี่ยไม่รู้เรื่องไอ้มวยเนี่ยกูไม่ค่อยได้ฟังแต่ตอนมันเสพเนี่ยกูอยู่ในเหตุการณ์กูเลยพูดไงอะไรที่กูเห็นเนี่ยกูพูดได้อะไรที่กูไม่รู้กูก็ไม่พูดนะอีนี้บังจะพูดได้ไงบางสิ่งบางอย่างบังก็ไม่รู้แต่ที่บังรู้เนี่ยคือไอ้สเก็ตเนี่ยของมันพกมาดูดเลยมันพกดูดเลย มึงไม่เห็นสภาพมันเหรอเห็นสภาพมันไหม ทุกวันนี้มึงแดกยาคนบ้าอยู่แล้วมึงยังเสพให้เป็นบ้าอีกเนี่ยตอนมึงเลยหนักเลยนี่ไงหาหนทางออกไม่เจอ ขออย่างเดียวมึงอย่าแฝนแค่นั้นแหละ นะ
มึงถามคนแถวนั้นดิ ลองถามเขาดิว่าภัตตาคารแชงกรีล่า
เดี๋ยวกูจะไปแล้ว กูจะไปแล้วกูไม่ได้มาเอาสาระอยู่แล้วกูแต่งหน้ามาขนาดนี้โพกหัวมาอย่างนี้มึงคิดว่ากูมาเอาสาระเหรอไอ้เหี้ย ไม่ต้องด่ากูไร้สาระเพราะวันนี้กูก็ไม่มีสาระอยู่แล้ว คนมีสาระไม่ทำแบบนี้หรอกนะไอ้เหี้ยลบก็ลบยากไอ้คุย โอ้โห
บางพูดคุยชัดนะ
นะกูไม่ได้มาเอาสาระ กูมาพูดสิ่งที่กูเห็น นะกูไม่ได้ตอแหลอยู่แล้วไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกู นะ ไอ้นายเงินเหี้ย7-8 ล้าน10 ล้านคุยเย็ดแม่มแสนนึงกูยังไม่เห็นเลยกูพูดตรงๆมีมาวางเท่าไหร่วะที่กูเห็น
ล้านเดียว
ล้านหนึ่งของไอ้นั่นนะ
ล้านหนึ่งไอ้นั่นเอาไป200,000
ล้านหนึ่งไอ้เหี้ยมึงก็เอาไป200,000
ไม่ทรยศอาชีพตัวเองบอก
ไม่ทรยศอาชีพตัวเอง
แต่ขอแบ่งไป200,000
ยังเขียนไม่ออก
เป็นนักมวยที่รักในอาชีพไม่ทรยศวางปุ๊บเสียคมยืม200,000นะงาไปทำอะไรวะมันจีละเท่าไรอีคิว เอ้ยมันจีละเท่าไรที่มึงซื้อมา
บางบอกไปดูดหลายโลเลย
กูพอจะเข้าใจงานสุรินทร์
200,000ในหลายโลเลย
นะงานสุรินทร์งานช้างน่าจะแพง
ฮัลโหล
น่าจะแพงอีคิวสมัยนี้เขาไม่เสพแล้วยาเย็นแม่ไปไหนมาไหนมีด่านโดนตรวจเยี่ยว
มึงเอาเบอร์ใคร บอกเบอร์
กูยังงงเลยมึงรอดมาได้ยังไงแสดงว่ามึงไม่ออกจากบ้านใช่ไหม ฮะมึงออกจากบ้านไหมอีคิวถ้ามึงออกจากบ้านกูว่าไม่น่ารอดน่าจะเกม นะด่านเยอะแยะมึงรอดด่านได้ยังไงไอ้เหี้ย
081 831 5543
อย่าประมูลมันยังเป็นบังอยู่จับพาไม่ได้ เอาเคลียร์ทิ้งนี่บุรี
ฮะ
มีน้ำปลากินไหมแสบคอมากเลย
เฮียเหลียงเฮียเหลียงดูดีๆนะเว้ย
นั่นนะ
นะ อันนี้เอาแบบว่าเอากูไม่ได้มาเอาสาระอยู่แล้วจะด่าอะไรมึงด่ามาเลยกูพร้อมอยู่แล้วกูแต่งหน้าแต่งตามเงี้ยกูทำใจมาแล้ว คือกูทำใจมาพร้อมโดนด่าอยู่แล้วแต่กูขอพูดบ้างโอ้โหตอนแรกเก่งเหลือเกินนักมวยส้นตีนอะไร นะตอนแรกยิ่งกว่ากะลีอีก บังพูดตรงๆเลยดูดไปสองที่มึงพูดได้ไงสองที่มึงไปดูคลิปแรกที่มึงท้าต่อยกันเนี่ยมึงดึงผมไปดึงผมมาคือมึงไม่ไหวแล้วขนหัวมึงลุกแล้ว ไม่ไหวแล้วช็อตนั้นคือมึงไม่ไหวแล้วที่ท้าไปมึงคิดไปดึงผมไปคืออาการมึงออกแล้วนะแต่คนแค่ยังไม่รู้นะครับ โดนก็โดนสิกูไม่ได้เสพไอ้เหี้ยตรวจเยี่ยวกูก็ได้ตรวจเลือดกูก็ได้กูมองเห็นมึงจะโดนก็โดนมึงจะให้กูโดนอะไรกูไม่ได้เสพมันพกมาของมันเองไอ้เหี้ยมาคุยเรื่องมวยอยู่ดีๆมันก็ยืมห้องพอยืมห้องครูอุ้มไม่ให้ยืมห้องมึงก็ไปเล่นในห้องน้ำคนพยานเยอะพยานบุคคลเยอะมากเลยนะมันมาใครนะไอ้อ้วนนะ
โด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 
โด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 ไม่แพ้กันเลยนะโดโด
โตโต้ไหมเหรอ
อะโตโต้หรือโดโดนะ
ไม่รู้ว่าเราชื่อโดโดไหม
อะโดโดแล้วกันนะโค้ชมึงอะไอ้โดโดอะไอ้อ้วนอะนะไม่แพ้มึงเลยนะ ผัดกันไฟกันไปไฟกันมากูตกใจเลย กูตกใจเลยมึงเชื่อกูไหม เย็ดแม่โค้ชขอนักมวยกูนึกว่าจะส่งน้ำไหมส่งน้ำแข็งเย็ดแม่แม่งส่งยื่นกันแบบ บับไอ้คิวเจ็บแค่เบาๆนี่หลอดไม่มีแล้วคิว ปึ๊บไอโดจับมาปุ๊บกดปุ๊บเอ้ยพี่เบาๆเบาๆเบาเดี๋ยวหลอดแตกพอหนึ่งไอคิวหลอดแตกพับเท่านั้นนะเรื่องเกิดเลยเย็ดแม่เป็นปัญหาเลยอะไรสดเลยทีนี้ดึงเงี้ยอยู่เงี้ยดึงนี่ไม่ใช่หัวเสียอะไรนะหลอดแตกไม่มีดูแล้วหลอดแตกไอ้ซ่าน นะ นี่ บังพูดเรื่องที่บังเห็นไอ้เรื่องมวยบังไม่ค่อยรู้บังเลยไม่ค่อยพูดนะแต่ไอ้เงิน 7-8 ล้านเฮียเนี่ย บังไม่เห็นเงินจริงๆนะพอบังก็ไปกับพี่ชายบังตลอดนะอันนี้มันก็ไปคุยกันเองแต่ไอ้เรื่องเสพเนี่ยบังเห็นตำตามันขับมาเลยนะ วันนั้นขับอะไรมากระบะหรือเปล่า
เออนั่งแท็กซี่มา
นั่งแท็กซี่มาวันนั้นมันนั่งแท็กซี่มามันนั่งแท็กซี่มานั่งแท็กซี่มาพกมาด้วยมึงกล้าได้ยังไง ใจมึงถึงถือจัดว่าใจมึงถึง บังยอมใจมึงเลยนะ
ฮัลโหลครับ ครับเฮีย ครับเฮียครับ
นี่
ครับเฮีย
ถึงกูจะดูรั่วๆแต่ตรวจกูเนี่ยกูมั่นใจโปร่งกูไม่มีม่วง
ครับ
นะ แต่ถ้าเลือดอาจจะเจอทำสิ่งที่ทำให้ตากูเป็นแบบนี้นะ
เดี๋ยวแน่นเหรอ คืออ้าว
นะบังออกมาพูดอย่างที่บังเห็นบังเห็นอะไรบังก็พูดนะ
อิคคิวซังดุขั้นเทพ
ผมไม่ได้บ้าผมไม่ได้บ้าผมร้อน ไอ้เฮียเปลี่ยนเพลงไอ้เฮีย นะแม่ดูดไปสองทีมึงไม่อายปากมึงละวะอีคิวดูดไปสองทีมึงอายปากมึงบ้างไหมกูถามคำเดียวมึงอายไหม ฮะ การที่มึงบอกว่ามึงดูดไปสองทีแล้วมึงมาโบยว่ามึงเอายาจากอันเนี้ยพวกกูเอายามาจากไหนมึงบ้าหรือเปล่า คนเอายาให้มึงเนี่ยมึงมาตรวจได้เลยเนี่ยสารเนี่ยมาตรวจเลยตรวจเยี่ยวตรวจเลือดเลย ใครเขาจะไปยุ่งวัยรุ่นไทยเขาไม่ยุ่งแล้วยาเสพติดไม่เท่นะ ทำมาหาแดกได้แล้วอย่างมึงนี่อาชีพมึงที่มึงขึ้นต่อยไม่ได้เพราะอะไรไปแพ้คนจีนเพราะอะไรอย่าให้กูพูดนะแพ้คนจีนเพราะอะไร อีคิวพ่อมึงโดนแทงเข่าทีเดียวโอ้ยโอ้ย
ล้มมวย
โอ้โหคิวคิวเพื่อนโด โด โดคิว โอ้ โหคิวคิวเปาะยังไงอะคิวโอ้เสียงบังหายเลย บังพูดความจริงบังไม่กลัวแล้วฟ้องมาเลย ฟ้องมาเลยมึงออกมายอมรับด้วยบอกมึงดูแต่มึงดูซองที่พองสิซองนี่มึงดูปากซองที่พอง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 ตาย สองทีเห็นไหม ถ้าสองทีมึงเก่งไปแล้วสองทีมึงดูดหลอดแตกได้ไงได้โดโดมันจะดูดด้วยได้ไงสองทีมึงไฟกันเป็นในนี้เลยโด
แล้วใครถ่ายรูปไว้นะ
แล้วใครถ่ายรูปวะ
เสือเล็ก
ไม่รู้แล้วแค่เสือเล้งมือมันจับโทรศัพท์ตลอดเวลา นะ สรุป12ต่อยไหมอันนี้บังก็ไม่รู้บังไม่ค่อยยุ่งเรื่องมวยบังคือตอนนี้บังมาเรื่องเดียวเรื่องเสพบังชอบ นะบังชอบเลยนะฮะ บังพุ่งตรงเลยนะ วันนั้นนะอีคิวจริงๆถ้ามึงไม่ได้คุยกับพี่กูนะกูท้ามึงแล้วกูเห็นการดูดอย่างนั้นกูจะท้ามึงไฟกับจานกรุงแล้วดีนะจานกรุงเขาเลิกแล้วจานกรุงเขาเลยไม่รับนะ กูบอกให้ตำนานฟังทนเนี่ยจานกรุงเพราะฟันหน้าเขาไม่ได้ มาง่ายๆแบบนี้ก่อนที่ฟันหน้าจะเป็นอย่างนี้เขาผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะจะผ่านน้ำหรือไม่ผ่านน้ำเขาก็ผ่านมาแล้วแต่เขาติดคุกไปแล้ว พอเขาติดคุกไปเขาก็เลิกอีคิวมึงยังไม่เคยโดนคุกไงมึงก็เลยไม่เลิก นะ
มองหาอยู่อยู่ไหน ว่าแล้วต้องถามเรื่องอะไร
โอ้ยคนอย่างนั้นกูไม่ให้เกียรติแล้วจะด่าอะไรก็ต้องด่าแล้วคนอย่างนั้นให้เกียรติแต่เฮียอะไร นะคนตอแหล แม่ผมดูดครับผมดูดสองที
บอกคุยเรื่องงานอยู่
พอง พองพองพอง ไม่มีทางดูดสองทีไม่มีทางเชื่อบังเหอะบังเห็นบังกับตาบังมองเข้าไปบังเห็นเลยสองทีไม่มีทางอยู่ในห้องน้ำเป็นชั่วโมงได้
สัมภาษณ์กัน
ไม่
ตอนนี้ไลฟ์
ถ้ามันอยู่ได้แสดงว่ามึงต้องเป็นโรคท้องเสียหรืออะไรประมาณนั้น
เดี๋ยวเสี่ยโป้ชวนไปนอนป่ะ
โอ้ย14 เมษาคำพูดถูกใจส้มระแวงแดงหลองเกล็ดขาว
ไปคุย
เล่นรั่วเลย
ชวนไปนอนไปคุยกับ เจ้าของเงินพี่
ใช่
เผื่อเล่นงานทำ
ถูกไหมแม็กสกลนครสองทีหลอดแตกได้ไงเป็นไปได้ยังไงที่สองทีหลอดจะแตกมันเป็นไปไม่ได้มึงต้องใช้ไฟฟู่เท่านั้น ถ้ามึงใช้ไฟฟู่เนี่ยหลอดมันจะเปาะก่อนดอกแรกนะบางก็เคยผ่านมาแต่บางก็เลิกบางไม่ชอบทรยศทาสนะ ผมดูดครับผมดูดไปสองทีพูดอย่างนี้อายมามันนะ
เลิกกี่โมง
คนเห็นตาเนี่ยคนหนึ่งมีสองตาเห็นเป็นสิบสิบตา ว่ามึงไม่ใช่ดูดสองทีแล้วงานเนี่ยไอ้ยาเนี่ยมึงพกมาเองนะอีคิว
แล้วมาที่บ้านครับดู ให้
มึงพกมาเอง นะ
ทำอยู่ที่บ้าน
มึงบ้าหรือเปล่า
ลูกน้องโป้อะ น้องเสียเอาไปอยู่
นะ นี่
เข้าไปดู
ไอคิวกูจะบอกมึงให้ว่าถ้าทองที่แล้วไฟหลอดมันแตกเนี่ยมึงต้องใช้ไฟแบบนี้
โอ้แล้วไปไหนมา
นี่หลอดมันถึงแตกอีคิวมึงต้องใช้ไฟแบบนี้มึงไม่ได้ใช้ไฟลอยแล้วมึงใช้ไฟแบบนี้อีคิว
เข้าบ้านเลย
ถูกไหมจานโอ้ประสบการณ์ที่ผ่านมาไอ้เหี้ย
สิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเยาวชนจะติด
เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดตอนนี้ถ้ามีเยาวชนรับดูอยู่นะอันนี้บางพูดมันคือสิ่งไม่ดีมันคือสิ่งไม่ดีสิ่งที่ทำให้คนไปปีนเสาไฟฟ้า โดดตึกจี้คอไอ้นี่คือสิ่งที่บางพูด
คุยกับไอ้ป๋อมอะ
เชื่อผมไหมไม่เกิน1 เดือน2 เดือนอย่าอีคิวมีข่าวไม่ปีนเสาไฟฟ้า
พี่โอ
ก็หาตัวประกันละมึงดูดอย่างเงี้ยนะไม่ปีนเสาไฟฟ้ามึงต้องหาตัวประกันแน่ละอีคิว
ให้พี่กุ้งคุยพี่กุ้ง
กูเห็นกระตาสองข้างกูเนี่ยนะ มึงอย่าลบคลิปไอ้ที่มึงออกมายอมรับนะว่ามึงเสพจริงแต่เสพสองที่เนี่ยมึงอย่าลบนะ ไม่แล้วไม่ต้องมาทำให้สังคมโจมตีพวกกู เอายามาจากไหนทั้งที่ตัวมึงเองมึงรู้ดีมึงพกมาในกางเกงมึงเลย
โมโหเกียวเลย
นะ
โมโหเกียวเลยเกียว
คนเป็นพยานเยอะแยะไอ้ห่าคุยเรื่องมวยคุยเรื่องการกุศลจะจัดนู่นนี่นั่นนะ ว่าอ่ะพุ่งตรงคุยเรื่องที่กูได้ฟังนะคุยเรื่องมวยว่าจะจัดการกุศล
มา
อะไรงู้นอย่างนี้ให้ผมมีชื่อในให้มีชื่ออะไรนะให้มีเรื่องให้มีชื่อในโลกโซเชียล
คุยกับป๋อมนะ
ให้มีชื่อในโลกโซเชียลมึงพูดอย่างเงี้ยนะเสี่ยโป้ครับเดี๋ยวออกมาท้าต่อยผมให้ผมมีชื่อในโลกโซเชียลหน่อยตอนนี้ไทยไฟไม่ต่อสัญญากับผมมึงพูดหรือเปล่ามึงกล้าออกมาพูดไหมว่ามึงไม่ได้พูดอ้าว
ดูอยู่
มึงกล้าพูดไหม
อ๋อดูอยู่
มันเข้าไปดูอยู่
ไอ้เหี้ยแล้วพักหนึ่งมึงก็ถามว่าครูอุ้ม
นี่ไอ้โตนั่งอยู่ พี่โอ
ห้องครูอุ้มใช้ได้ไหมครูอุ้มปฏิเสธไม่ให้มึงใช้ห้อง
เจอกันไปเปล่าไปเปล่านอต
มึงไปใช้ห้องน้ำมึงไปใช้ห้องน้ำ
ไปเปล่า โอเค
นะ
ไปไป
นะ บังพูดในสิ่งที่บังเห็นอะไรที่บังไม่รู้บังไม่พูดอายหมามันนะอะไรที่ตอแหลบังก็ไม่พูดบังโตมาถึงบังจะตัวเล็กแต่บังเป็นผู้ชายเต็มตัว
ดูอยู่
นะบังเป็นผู้ชายเต็มตัว
ความคิดเห็นนะ
นะบังเป็นผู้ชายเต็มตัวบังไม่ตอแหลนะบังไม่ตอแหล นะมึงอ้าวมาเนี่ย ถ้ามีที่ตัว ร้านขายยาปิดครับ เนี่ยร้านขายยาปิดอยากจะเปิดกล้อง EQ เยี่ยวต่อหน้ากล้องเนี่ยแดกเยี่ยวโยคีเอาไหม
กี่ทุ่ม 5 ทุ่ม
ตรวจเลือดตรวจเลือด
ตรวจเลือดเลยก็ได้
พี่หนุ่ยอยู่
ถ้าเยี่ยวเนี่ยอาจจะอยู่7 วันแต่เลือดเนี่ยอยู่เป็นเดือนเลือดเนี่ยอยู่เป็นเดือน เลือดเนี่ยอยู่นานแน่นอนนะ EQ
เดียวไปแล้ว
5 ทุ่มว่างมาไปนอนได้
นะการแพทย์สมัยเนี้ย
ไปนอน
ไอเดียวไปแล้ว
นะ EQ
วันนี้ไม่โทรหาผมใช่สั่งลาแล้วเข้าเรือนจำแล้ว
ดูด ผมยอมรับผมเอามาผมดูดจริงแต่ผมดูดไป2
กี่ปี
ทีหลอดแตกเลย ใช้ไฟฟูตอน
การทีเหรอ
ไฟที่มึงใช้คงไม่ใช่ไฟแช็กแล้วแหละมึงน่าจะเป็นไฟเผาเหล็กอะไรประมาณนี้ปอดหลอดแตกเลย2 ทีแสดงว่าปอดยายโอ๊ตลืมไปเป็นนักมวย
เออ
โอ้โห
แบบพี่
ตอนแรกจะเอาลูกตุ้มไม่บอกเลย
หนูตอนแรกจะหาตุ้มวิทยาศาสตร์บางบอกหาไม่ได้แล้วมึงหาจากไหนเที่ยงคืนตีหนึ่ง
พี่หนุ่มกลับไปบ้านเขาอะ
นั้นปลอดเซเว่นแล้วกัน
วันอะพี่วัน
ไม่ดูอาชีพจริงนะ
โอ้โห
ใครก็ไม่เป็นใช้ประหลอดได้ไง
อ๋อเหรอ วิ่งนะ
ไม่รู้อะเขาไปต่างประเทศเหรอ
อืม
ผมดูดไม่เป็นแต่ผมรู้ว่าต้องใช้ปลอดแม่ตายแล้ว
ไอ้กลุ่มแชร์มาว่า
ผมลองเฉยๆ
พี่กรุงแจอะพี่
พี่เห็น
นะ
ไปดูหน้าเฟซพี่กรุงดิพี่
ใช่ดูดกับลูกน้องไอ้โป้
ได้
ลูกน้องไอ้โป้ก็ดูดนะ ใช่ ถูกอันนี้กูกล้าพูดลูกน้องไอ้โป้ก็ดูด
ฮัลโหลครับผม
กูพูดเลยลูกน้องไอ้โป้ก็ดูด
โอนเข้ากสิกรก็ได้อย่างนั้น
นะ ไอ้เหี้ย อันนี้เรื่องจริง
014 ครับ
พี่กรุง
014
นะ ถามอีคิวดิว่าจริงไหม พี่อ้วนบอกว่า2 ทีหรือ2 เม็ดครับอันนี้เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องกับบังหน่อย เข้ากล้องกับบัง มันบังไม่ได้แชร์บังเห็นนะทำไมมันออกมาพูดมันจะอยู่ที่มันออกมาพูดว่ามันเอายากับผู้คม
ฮัลโหล
พี่ ทำยังไงเขาบอกเขาดู2
เน็ตไม่ดี
ทีรอแตก ฮะ
เน็ตมันไม่ดี
เน็ตไม่ดีอะ
เน็ตไม่ดี
เขาบอกว่าเขาดู2 ทีรอแตกเลย
ครับเน็ตมัน
ป้อ พี่อ้วนบอก2 ทีหรือ2 เม็ดครับน้อง มันเล่นตัวใหญ่พี่มัน2 ที
สงสัยสองเม็ดแล้วไม่ใช่สองทีอะน้อง
ไม่พวกนี้ไม่ได้ใส่เม็ดพี่พวกนี้ใส่เจ็ด
เน็ตมันไม่ดี
โอเคพี่โอเคโทรหากัน เดี๋ยวโทรหากัน
เน็ตไม่ดีว่ะเสียดายว่ะ
<laughs> เจอที่บ้าน นะเอาบังไปแล้วนะ บังก็พูดไปหมดแล้วที่บังรู้อะนะบังพูดไปหมดแล้วนะ ที่บังรู้บังพูดไปหมดแล้วนะไม่มีอะไรที่บังไงนี่ได้แล้วบังพูดไปหมดแล้วสิ่งที่บังรู้ถ้ามึงถามอย่างอื่นมาบังก็ตอบไม่ได้แล้วนะเพราะบังรู้แค่นี้ นะฮะ ที่บังรู้บังพูดไปหมดแล้วที่บังเห็นบังได้พูดออกมาหมดแล้ว นะ
เดี๋ยวเข้าไปจริงอ่ะ
บังไม่กลัวที่จะมีเรื่องด้วยเพราะสิ่งที่บังพูดออกจากปากมันเป็นความจริงนะให้บังสาบานวัดไหนก็ได้เอาสิ นี่สาบานเหมือนคดีหวย30 ล้านก็ได้เอาไหมอีคิว ถ้ามึงดูดสองตีนสองทีกูยอม นี่ ให้คนเหยียบหน้ากูได้เลยถ้ามึงดูดสองทีเนี่ยกูกล้ากูยัดแม็กให้กูยันที่ไหนกูก็จะยันอย่างเงี้ยขึ้นศาลกับมึงกูก็จะไม่ได้บอกว่ามึงดูดสองทีและมึงพกมาเองด้วยที่สำคัญเลยสิ่งสำคัญนะฮะมันพกมาเองนะ ไปแล้วนะกูไปก่อนแล้ว bye bye นะ เดี๋ยวรอมันออกมาตอบโต้เดี๋ยวกูกลับมาใหม่นะไอ้สัตว์ อีคิวตอบโต้กูด้วยเดี๋ยวกูมาใหม่นะ กูล้างหน้าก่อนคันแล้วเริ่มคันแล้วไปแล้ว bye bye แล้วไม่ต้องด่ากูไร้สาระกูไม่ได้เอามาเอาสาระอยู่แล้วไปแล้วไอ้เหี้ย